เอาเดิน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 
มีแต่คนมอง
เอาเดินลูกเดินเดิน เอาเดินไปเร็วเดินไปเร็ว
เดินตรงๆน้องบีมเดี๋ยวเดินเอียงๆมันจะ
กางแขนลูก เอาไหนเมื่อกี้บอกจะเล่นไงเล่นสิลูกเร็วๆ
เนี่ยเล่นมัน
ปล่อยหนูไปเลยปล่อยน้องอยู่ตรงนี้เลย น้องบีมเดินเองไปเดินเองหนูไปเลย
หอมแก้มก่อน
เอาไปได้ <laughs> เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม โอ้โห เล่นสนุกไหมลูก เล่นสนุกไหมเล่นสนุกไหม เล่นสนุกไหม เดิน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 เป็น ranger แล้วเดินเลยเดิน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  มาทำไมว่ามาแป๊บเดียว
เร็ว
ไป เกาะไว้ เกาะไว้สิเกาะข้างบนเนี่ยเกาะข้างบนเนี่ย
นี่ถึง 3 ขวบไหมนะเนี่ย
เดิน ถึงค่ะ <laughs> เขาตัวเล็ก <laughs> ไม่เดินแล้วเหรอ อยากนั่งก็นั่งเลย นั่งไม่ต้องขึ้นสิลูกเอาตูดนั่งเฉยๆลูกหันตูดไปหันตูดหันหลังมา นั่งแค่นี้ก็พอละ ไหวไหม น้องบีม ไหวไหมลูกไหวไหมไหวไหม ไหวไหมครับ ไหวไหม บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยไหวเปล่าบ๊ายบายสิ บ๊ายบายสวัสดีครับ ไปเล่นต่อไหมลูก ไปเล่นต่อไปวิ่งวิ่งไม่ต้องกลัวล้มนะลูกมีตรงนี้แล้วเนี่ย ล้มไม่เป็นไร ล้มไม่เจ็บล้มไม่เจ็บ ครับล้มไม่เจ็บ อ้าวเกาะตรงนี้เดินไปนะลูกนะ ครับเดินค่อยๆเดินลูก อ้าวขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาทำไมเนี่ย